เขาถามว่าเจอนาจังหรือยัง ไม่ได้เจอใครเลยเจ้า ตอนแรกว่าจะได้เจอแต่ก็ไม่ได้เจอ ตอวกินนมสตรอเบอรี่ที่เพื่อนนอนอกินทุกวัน
<laughs>
ชอบใจมากจนกระทั่งซื้อแบบกล่องบัลเลอร์เลยอ่า
อืม กล่องเบลเลอร์ เขาก็ plan กันใช่ป่ะ เพื่อนๆเขา plan ว่าวันที่แบบว่างๆจะไปเดินไหนดี
เออ
แต่เนี่ยคุยกับพี่ staff ว่าอยากจะนอนจนกว่าเครื่องจะออก <laughs> จนกว่าจะไปสนามบิน
มาทั้งทีมมันวิวมันก็ต้องสวยอยู่แล้วแหละ
อืม
วิวสวยกว่าคนนั่นคือไม่เกี่ยงนะเรื่องจริง
<laughs> ทุกคน
แต่เราตื่นตีห้าทุกวันทุกคนบาง่วันตีสามโบโบบอกว่าญี่ปุ่นเคร่งเรื่องเวลามาก
ใช โห มันชวนทุกวันเลยบอกว่าไปนี่กัน ไปนู่นกัน ไปนี่กัน ไปนี่กัน
さよなら黒อรุณท้องทะเลสีครามริบระยับตา แดดเผาบนกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา
ถ่าย เอ็ม วี สนุกไหม
อืมเฮ้ยครับยังไม่กล้าพูดเดี๋ยวหลุดเป็นคนที่แบบไหลอะพูดแล้วไหลลื่น
<laughs> สนุกไหมเหรอ ก็มันด้วยความที่มันมาอยู่ญี่ปุ่นมั้งคะ บรรยากาศอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันมันจอย
อืม อืม อืม
ถึงแม้ว่ามันจะงานเยอะแต่มันก็ยังจอยแหละอืม
ใช่
ใช่
ให้คุณตาพูดเพราะว่าเคยหลุดเนื้อเพลงนี้แหละ
จริงเหรอ
ซายโยนาระ
เนย
ก่อนวันเปิดตัว <laughs> แล้วแบบด้วยความที่ปกเราฟังกันบ่อยใช่ไหมมันก็จะวนอยู่ในหัว
อืม เออ ใช่ใช่มันจะวนอยู่ในหัว
มันก็ฮัมเหอะฮัมกลมกลมส้มส้มแล้วเป็นคนแบบพอหลุดแล้วเก็บไม่อยู่อ่ะพอมันหลุดไปแล้ว
<laughs>
ก็เลยอ่ะ
เขาถามว่าทำอะไรกันบ้างบอกไม่ได้ค่ะ เป็นตารางงานทั้งหมดค่ะ
เออ
ไม่ได้เที่ยวเลยเหรอ ได้เที่ยวแล้ววันหนึ่งเมื่อวาน
อืมว่าเราทำอะไรอะ
เมื่อวานเราถ่ายแต่กรุ๊ปเราถ่ายเสร็จก่อนไง
คนตาไปยังไม่ได้ไป
เนยเราก็เดินไปด้วยกันเลย
อ๋อเออใช่ตอนเย็น <laughs> ลืมตอนเย็นใช่ไหม
ตอนเย็นไง
อืมใช่ลืมได้ไป
อยู่มาห้าวันเพิ่งได้เดินเข้าเมืองวันสุดท้าย เพราะตอนแรกก็ว่าว่าก็จะว่าจะไม่ได้ไปแต่ว่ามันมีเวลาเหลือ
อืม
ก็เลยไปกันเขาถามว่าเจอนาจังหรือยัง ไม่ได้เจอใครเลยเจ้า เขาติดงานเจ้า ตอนแรกว่าจะได้เจอแต่ก็ไม่ได้เจอ
อยากถ่ายรูปกับ
ไม่อยากถ่ายรูปด้วยอ่ะ
อยาก อุตส่าห์แบบคุยกับมิโอริไว้ตั้งแต่ก่อนจะมามิโอริพาพี่เนยไปด้วยนะพาพี่เนยไปถ่ายรูปด้วย
เขาไม่อยู่ค่ะพี่เนย
รักเขา
คือเรื่องมีอยู่ว่ากระเป๋าที่หนูเอามา ตอนอยู่ไทยอ่ะ มันก็ยังใช้งานได้ดีหยิบออกมาจากตู้
อืม
อุ๊ก็ยังสะพายได้ใส่ของ แต่พอมาญี่ปุ่นวันเดียวเท่านั้นแหละ กระเป๋าจะขาด
<laughs> ขนาดยังไม่ได้ช็อปอะไรเยอะเลยนะ
ใช่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะทุกคน เมื่อวานก็เลยเป็นเหตุให้ต้องเข้าเข้าเมืองบ้าง
อืม
เข้าเมืองไปซื้อกระเป๋าใหม่มา
แล้วเสียตังค์เยอะๆบ้างไหมบ้างยังเอาจริงๆหนูอ่ะเป็นคนไม่ค่อยช้อปปิ้งอะ
จริง
ไม่ค่อยเสียอะไรเลย
เสียกับขนมในมาด
อืม ใช่ของกินเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้เขาจะช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งเพราะอะไร เพราะฝากซื้อจ้าไม่ได้เพราะซื้อเองจ้า
<giggles>
ซื้อเองไม่มี ยืนคุยกับมิวสิก พี่ไม่รู้พี่จะซื้ออะไรกับมิวสิก มิวสิกบอก อืม หนูก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรเหมือนกัน
อืม รับหิ้วรับหิ้วส่งมา
อ่ะพี่ว่าเจ้าจดออเดอร์เลยเจ้า เรากินข้าวเสร็จใช่ไหมเหมือนเขาก็จะแบบมื้อมื้อกลางวันจะเป็นมื้อเช้ากินข้าวโรงแรม มื้อกลางวันกินโอเบนโตะ
อืม
มื้อเย็นก็จะกินแบบเขาจะแบบว่าเป็นข้าวให้เราเดินตักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือต้องตบด้วยของหวานขาดไม่ได้ เห็นมันล่อหน้าล่อตามาห้าวันแล้ว
โอ้
ต้องจัดสักหน่อยเบลทีรามิสุ
ทีรามิสุคือมีกาแฟปะ
ใช่ แต่ว่าไม่ได้มีเยอะเลยแบบว่าแค่แบบเป็นกลิ่นกลิ่น
อืม อืม นอนตายเลย
มันตาแข็งเลยนะเฮ้ยแต่มานี่อ่ะนอนเร็วทุกวันเลย
นอนตะแคง ใช่แล้วหลับด้วยหลับแบบหลับเลย
นอนเร็วแบบหลับสนิทตื่นมาอีกทีก็คือนาฬิกาปลุกอ่ะ ไม่มีไม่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 มีตื่นก่อนเด็ดขาดทำงานเหนื่อยบอกเลย
อืม ไม่เคยเจอที่แบบนั่งอยู่บนรถใช่ปะแค่หลับตาสามารถแบบ ไปได้เลยอ่ะอันเนี้ยเป็นแบบเหมือนมันแบบงอมอ่ะ แบบ
อืม
ไปแล้วไม่ไหว
เฮ้ย ใช้ได้นะ
เฮ้ย
คือมิโอริอยากกิน มิโอริอยากกิน เอ่ม ขนมปังซัชชี่ที่หมายถึงว่าขนมปังที่ซัชชี่แนะนำ
อืม
แล้วก็เลยไปกันแล้วร้านข้างๆอ่ะคือมันขนาดร้านมันเปิดสิบโมงนะคะ หนูไปสิบโมงห้าที คนต่อแถวประมาณสิบกว่าคนแล้วอะ
อืม
แล้วเราพอดีว่าร้านข้างๆอ่ะมันมีเป็นแบบว่าเป็น pâtissier แบบว่าเป็นเป็นขนมแบบเค้กอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปเข้าร้านไปซื้อกับเปเป้มาแบบเป็นสตรอเบอรี่ shortcake เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนั้นแพงอยู่ประมาณสามสี่ร้อยเยนได้
มันไส้นมอ่ะ
โอ้ยวันนี้คุณเนยกินโยเกิร์ต drink วันนี้คุณ
ใช่
ตอวกินนมสตรอเบอรี่ที่เพื่อนนอนอกินทุกวัน
<laughs> ว่ามันอร่อยขนาดไหนสิ
ชอบใจมากจนกระทั่งซื้อแบบ
อืม กล่องเบลเลอร์
กล่องบัลเลอร์เลย ไม่หวานเจี๊ยบเราคนน้ำหนึ่งบอกว่าอร่อย
โอ้ยมันชอบกินหวานมากหนึ่งอะ <laughs> ชอบกินหวานอ่ะ
เฮ้ยแต่บางทีมันก็บางบางทีมันกินขนมมันก็บอกว่าอันนี้หวาน
อืม
แต่ตอนนี้ไม่พูดว่าหวานแล้วอาจจะไม่หวานแล้วแต่ลองดูนะ
โอเค
ไม่หวาน
เออ
มันมันไม่หวานโดดแบบหวานอะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะ
มันนัวนัวทุกคนมันนัวนัว
จะเล่านี้ให้ฟัง
อะไร
วันแรกที่มาเราก็เข้ามาแล้วก็ซื้ออันนี้แหละ
อืมอืม
แล้วก็เจาะกินแต่ว่าไม่ได้ดึงอันนี้ออกมาก็คือ
แล้วหลอดก็จมเหรอ
ใช่คือแบบตอนแรกมันก็เพราะมันอยู่นี้เท่านี้ใช่ป่ะแล้วก็ดูดไปสักพักนึงรู้สึกว่ามันยังเหลือเพราะคออย่างเงี้ยแต่ว่าหลอดมันไม่ถึงเอ้าลืมลืมยืดหลอดออกมา
เออ ดูดไม่ได้แล้ว แซ่บบอยแซ่บทีรามิสุแซ่บนมสตรอเบอรี่แซ่บ
<laughs> แจกทุกอย่างพอหิว
ข้าวก็แซ่บเป็น roommate กันเหรอครับไม่บอก
อืม
ไม่บอกหรอกนะ
อืม
ว่าเป็น roommate กับใครอ่ะ
นอนคนเดียวค่ะ <laughs> อยากนอนคนเดียว
ได้เนยได้ นอนกับใครก็ให้คุกกี้ทำนายกันเจ้า
อ่า
ไม่บอกหรอกเจ้า ออนบินตามมาไหมครับ ไม่ได้บินมาค่ะ แต่เหงาจะแย่แล้วค่ะออนอะ
<chuckles>
ก็ฝากซื้อของมาแล้วด้วยนะ
ช็อปเก่ง ไปเดินกับมันไม่ได้เลยอะ เดินมันเข้าทุกร้าน แบบทุกร้านจริงๆอะแบบ
<chuckles> ทุกร้านจริงๆร้านอะไรไม่รู้เห็นว่ามันน่าเข้าก็เข้า
อืม อืม แล้วเนี่ย ตอนมาวันแรกๆอะ เขาก็ plan กันใช่ป่ะ
อ่า
เพื่อนๆเขา plan ว่าวันที่แบบว่างๆจะไปเดินไหนดี
เออเออ
แต่เนี่ยคุยกับพี่ staff ว่าอยากจะนอนจนกว่าเครื่องจะออก <laughs> จนกว่าจะไปสนามบิน นั่นแหละแล้วเขาก็บอกว่ามันต้อง
<laughs>
check out เร็ว มันจะมีเวลาอะไรเงี้ย
เออใช่ใช่ใช่
เขาก็แนะนำมาว่าถ้าอยากนอนก็เช่าต่อ แต่จ่ายเองนะ หนูก็สนใจ <laughs> ว่าหนูอะจะเอาเงินที่แบบช้อปปิ้งมาเช่าโรงแรมต่อนอนจนกว่าจะขึ้นเครื่อง <chuckles>
คือเพื่อนเขา plan กันเยอะมากแต่สุดท้ายเนยจะไปกับเรานี่
อืม ใช่ เพราะว่านอนคนเดียวไม่ได้กลัว แต่วันที่ผ่านมาสนุกเปล่า สนุกค่ะ สนุกอ่ะ ก็เหนื่อยด้วย <laughs> ยังไงดีอะมันแบบ
มันทั้งเหนื่อย มันทั้งสนุก
ใช่ คือชอบบรรยากาศ บรรยากาศเมือง บรรยากาศแบบ
ใช
ชอบ
่
เป็นคนชอบความไม่วุ่นวาย แล้วก็รู้สึกว่าตรง ตรงท้าย แต่ว่าทำงานก็เหนื่อยอยู่แล้ว แต่ก็ อุ้ยไม่เอา ไม่เล่า ไม่เล่า รอ รอ รอออกก่อน รอ
<laughs>
เอ็ม วี ออกก่อนแล้วค่อยเล่า
มีแต่คนบอกให้ spoil spoil ไม่ได้ก็แค่บอกว่ามาทั้งทีมวิวมันก็ต้องสวยอยู่แล้วแหละ
อืม
วิวสวยกว่าคนนั่นคือไม่เกี่ยงนะเรื่องจริง
<laughs> เฮ้ย แต่งหน้านาน
<laughs> วันนี้ไงแต่งหน้าตั้งนานถ่ายแบบเดียว
อืม ใช่
วันนี้คือปั้นหน้ามากเลยนะปั้นเลยตาวิ่งติดขนตาถ่ายแบบเดียว
อืม ไปกากซื้อกากเพชรมาติดด้วย แป๊บเดียว
ถ่ายแบบเดียวแบบแบบที่ไม่รู้ว่าเห็นเมคอัพเราด้วยหรือเปล่าด้วย
ใช่ แป๊บเดียวจริง
ไม่รู้เลยว่าเห็นไหมนะเพลงฟังยากไหม
ๆอืม
เอิม เท่าที่ฟังก็ไม่ยากนะ
เปิดเสียงดังๆก็ฟัง <laughs> เข้าแอปแล้วเข้า YouTube เดี๋ยวมันลงในช่องของ
เออใช
บีเอ็น เค แล้วก็พิมพ์ว่า
่
บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ แล้วก็พิมพ์ชื่อเพลงเข้าไป ไม่ยากเลย
<laughs> ถ่ายหลายที่มากทุกคนนับไม่ถ้วนค่ะ วันวันนี้ไม่ได้เรียกเสร็จงานเร็ว ปกติมันคือปกติ ปกติของเราคือทุ่มครึ่ง เร็วคือสี่โมง
ใช่ แต่ทุกคนจะมองว่ามันเร็วเพราะว่ามันเป็นหลักแบบทุ่มอะไรเงี้ย แต่ว่าเราตื่นเช้ามากทุกคน
แต่เราตื่นตีห้าทุกวันทุกคนบางวันตีสามตีห้าทุกวันเลย
ใช่ ทุกวันเลย
มันก็เลยสลบเร็วอะ
อืม
แต่วันตีสามคือที่สุดอะแบบหลับตาไปไม่ถึงสามชั่วโมงอะกว่ากลับมากว่าจะกินข้าวไปนู่นนี่นั่นใช่ไหมอาบน้ำสระผมก็สี่ทุ่มกว่าแล้วหมดถึงหมอนก็ห้าทุ่มหน่อยๆเกือบเที่ยงคืนตีสามตื่น
ใช่ มีจำได้เลยแบบว่านอนเราก็จะนอนช่วงประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนใช่ป่ะ
เออใช่
แล้วตอนที่เขานัดเราตีสามอ่ะ เราต้องตื่น ตื่นประมาณก่อนอ่ะ เพราะว่าตีสามคือนัดลงไปเจอใช่ไหม
ใช่
นิดเดียวอ่ะ มันยังแบบหลับได้ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวไม่แบบสองชั่วโมงอ่ะแบบตื่น
จริงเราต้องเราต้องรีบตื่นแบบรีบเด้งขึ้นมาด้วยนะ ไม่ใช่แบบว่าเออระเหยคือต้องรีบเด้งเพราะว่าเขาก็ตามบอกบอกว่าญี่ปุ่นเคร่งเรื่องเวลามาก
ใช่ ใช่ บอกหรือบ่น
บ่นจ้ะ
มัน
ก็คือตรงนี้ก็คือบ่นละจ้ะตอนเนี้ยเออ
ใช่เอ้ยแต่ว่าดีก็มีแต่ว่าแต่ชอบคิตะคิวชูชอบมากจริงๆค่ะมันแบบว่ามันสวยอะ
มันเลิศ
มันดีอะเลิศแล้วคนมันไม่แบบว่าเยอะอะมันแบบสงบอะ
อยู่กันสองคนใช่ไหมคะใช่ค่ะเพราะที่เหลือเขา
ไปกิน
ไปกินข้าว
ใช่เราเป็นคนขี้เกียจ
น้องโมบายอยากซื้อของ
โหมันชวนทุกวันเลยโมบายไปนี่กันแบบตอนแรกไปแค่ไปไปแค่หมาดใช่ไหม
อืม
ไปนู่นกันไปนี่กันไปนี่กัน <laughs> แต่ไม่มีใครตามใจน้องเลย
ใช่แล้วเหมือนมีตอนหนึ่งอะไปด้วยกันหนูสามคนใช่ไหมหนูแล้วนอนอนแล้วเนยแล้วก็มีโมบายเพราะว่าเป้หลับอยู่เป้หลับอยู่ในห้อง
อืม ใช่ อืม อืม
ก็เดินไปหมาดกันโอ้โหเดินไกลแล้วนะไปประมาณสามหมาดตอนเดินขากลับเหมือนน้องก็พูดอะไรไม่รู้ว่าน้องอยากไปที่นึงแต่วันเราไม่ไปเหมือนน้องอ๋อมัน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 มีชิงช้าใช่ไหมแล้วเหมือนน้องอยากไปแต่เราก็คือไม่หือไม่อือน้อง
อืม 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 ใช่เราเงียบอ่ะ
เราเงียบน้องแล้วก็รู้แหละว่าน้องอยากไปแล้วเหมือนขากลับมาเหมือนมันมันมันเป็นซอยซอยหนึ่งที่แบบว่าป้ายไฟเปิดเยอะมากแล้วน้องก็อยากเข้าน้องบอกว่าหนูอยากเข้าไปแล้วคือแบบรู้เลยว่าน้องอยากเข้าจริงๆอะแบบหนูอยากเข้าไปอะขอเข้าไปเดินลัดตรงนี้ได้ไหมนี่ก็เลยเข้าก็ได้เพราะเพราะมันคือทางกลับโรงแรมอยู่แล้วก็เลยโอเคเดินเดินเดินก็คือพาน้องเดินเข้าไป
เออ อืม เออ เดินผ่าน ใช่ อืม
เราไม่ได้ให้น้องแวะนะ
วันนี้น้องได้ออกไปเฉิดฉายละ
แต่วันนี้น้องเอาเอาไปเฉิดฉายแล้วนะคะสมใจแล้วนะคะยินดีด้วยนะคะคุณโมบายหลังจากที่
<laughs>
<laughs> พี่พิมพ์ไม่พาไปไหนเลย
อืม
สิ่งนี้จะเปลี่ยนสีผมเปล่าทุกคน
โอ้โห
มันมันถ่ายแล้วมันต้องเป็นสีนี้แหละเพราะว่าเขาบอกให้ทำสีเข้มๆหน่อยเนาะเขาไม่ค่อ่ยอยากทำสีเทาหรือสีอะไรเงี้ย
นี่ ใช ใช่
มันจะไม่เข้ากับสีชุดเจ้า
เฮ้ยอยากรู้แล้วนะเนี่ยพูดขนาดเนี้ย
ไอ้ มันก็บอกไม่ได้แล้วปะเน
โอี่
ยเอ้อ
ฉันว่าต้องหลุดไม่หลุด
ไม่หลุด
ไม่หลุดเพราะว่ามีคุณตา
เอาอะไรมาหลุดแล้ว
เออ ไม่พูดฉันจะไม่พูด
ชุดสีอะไรนะคะลืมไม่บอกค่ะ
ยังไม่ได้บอกเลยค่ะต้องบอกลืม
ชุดสีลุ้งค่ะ
<laughs> คือแบบ
เขาจะเชื่อไหมเนี่ย
เฮ้ยมีความจริงออกจากปากเราเลยค่ะตอนนี้
ใช่เลย
เราบอกไม่ได้เพราะว่าบอกแล้วเราก็จะโดนดุไงทุกคนทุกคนอยากให้โดนดุหรอ
ใช่เราจะโดนดุไงใช่
คนถามนะทุกคนห้ามถาม เพราะว่าถามเดี๋ยวเราหลุด เป็นคนบ้าจี้อ่ะ
เฮ้ยเขาบอกมีคนเห็นแล้วโทนนี้
เห็นแล้วเห็นอะไรอ่ะ
นี่เห็นแล้วโทนน้ำตาลครีมทุกคนอ๋อนี่ไงน้ำไงน้ำตาลครีมนี่ไงใช่ไหมคะ
หมายถึงอะไรคะ หมายถึงชุดเหรอโอ้
อืมเนี่ยโทน
โห
โห
เนี่ย <laughs> นี่แหละ
บอกแล้วสีลุ
อืม
ง
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.